โอเคนะครับ เรายังอยู่กับเรือนไมล์นะครับ Toyota Camry นะครับ acv สี่สิบ นะครับ แล้วก็ acv สี่สิบเอ็ด นะฮะ หลังที่เราถอดเรือนไมล์ไปแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบระบบของตัวรถนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ อ่าอันดับแรกสตาร์ทติดนะครับ ต่อไประบบแอร์นะฮะ เราจะเปิดออโต้นะฮะ โอเคนะครับ ระบบออโต้แอร์มานะครับ ก็ถือว่าแตกต่างจาก Honda Civic เอฟ ดี Dog นะครับ ตัวนั้นแอร์จะไม่มาเลยนะครับ Toyota Camry แอร์เย็นนะครับ ทั้งที่ถอดเรือนไมล์แล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าทำได้ไหมกระจกไฟฟ้ามานะครับ ทุกบานนะครับ หลังก็มานะครับ หน้าก็ทำงานด้วยนะฮะ ต่อไปเช็คระบบไฟหน่อยนะฮะ ยกไฟมานะครับ ไฟเปิดติดนะครับเรียบร้อยนะฮะ ใช้ได้นะฮะ ต่อไปนะครับ ดับเครื่องนะฮะ ทดสอบระบบรีโมทนะฮะ กด คลายล็อกฮะโทษทีฮะกดล็อก กดล็อกครับ รถล็อกนะครับ ต่อไปครับทดสอบระบบออโต้กระจกนะฮะ กดคลายล็อกครับ และกดคลายล็อกค้างไว้นะครับ จนกว่ากระจกจะลงนะฮะ เนี่ยนะครับ ทดสอบนะฮะ กดล็อก กดคลายล็อกนะ แล้วกดคลายล็อกค้างไว้นะฮะ กระจกจะลงทั้งสี่บานนะครับ ต่อไปครับ ระบบออโต้นะฮะ กดล็อกครับ กดล็อกค้างไว้ทีนะฮะ กระจกจะขึ้นทั้งสี่บานนะครับ โดยที่ประตูหน้าจะขึ้นสุดก่อนนะครับ แล้วตามด้วยประตูหลัง ระบบนี้ยังคงใช้งานได้อยู่นะ ถือว่าใช้งานได้ครบนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาตามต่อหลังที่ซ่อมไมล์เสร็จครับ